A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ Wing Glider มาใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเทคนิคการหา Wing Glider ให้เร็วที่สุดให้แซงคนอื่นที่หากันเนี่ยหากันยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม NinoKuni CrossWorlds ในราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับร้านนี้รับเติมทุกแพ็คของ NinoKuni เลยนะครับผมยกตัวอย่างแพ็กเกจแพงที่สุดเนาะปกติเนี่ยเราจะซื้อในราคา 2,900 ใช่ไหมถ้าผ่านตัวเกมนะครับแต่ว่าร้าน OverTopup เนี่ยจะเหลือเป็นแค่ 1,960 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ Wing Glider เนี่ยเป็นพาหนะชนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆลองมาดูตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมทุกคนเนี่ยต้องหา Wing Glider กันด้วยอันดับแรกเลยเนี่ย Wing Glider เนี่ยจะเท่มากๆเลยนะฮะเหมือนเป็นยานบินแบบว่าจากนอกโลกยานหนึ่งนะบางคนก็บอกเหมือนคูโบต้านะฮะเป็นพาหนะชนิดเดียวนะฮะชนิดเดียวที่เพิ่ม ATK เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้เลยนะตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี HP แล้วก็ Critical นะครับแต่ว่าการอัปเกรด Wing Glider เนี่ยเราจะใช้น้ำมันเครื่องในการอัพนะเราจะไม่ได้ใช้ไอเทมชิ้นเดิมในการอัพแล้วนะถ้าชิ้นเดิมเนี่ยเราจะใช้เป็นนี่อันนี้เลยนะครับไม้ขนนกในการอัพแต่ Wing Glider เนี่ยจะเป็นข้อพิเศษหน่อยเห็นไหมถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย status ก็จะต่างกันไปนะครับตรงนี้จะเป็นเพิ่มเลือดแม่นยำหลบหลีกนะฮะเห็นไหมมี Wing Glider ชนิดเดียวนะครับที่เพิ่ม ATK นะครับเพียงชิ้นเดียวเลยซึ่งผมมองว่าโคตรจำเป็นเลยนะครับไม่ว่าคุณเล่นสายฟรีหรือว่าคุณเล่นสายเติมเนี่ยจำเป็นต้องมีไอเทมชนิดนี้เลยเพราะต่อให้ CP เขาเนี่ยเริ่มต้นมาน้อยนะครับถือว่าน้อยนะแต่ว่า stat ที่เขาเพิ่มเนี่ยคือมันจะเพิ่ม ATK ถึง 200 กว่าหน่วยเลยนะเริ่มต้นนะฮะซึ่งผมมองว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่าไอเทมพาหนะในสล็อตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขี่นะครับเขาก็จะเพิ่ม stat 30% ของ stat พาหนะนั้นๆนะครับผมหมายความว่ายิ่งเรามีพาหนะเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะครับต่อให้เราใช้ Wing Glider นะสมมุติขี่ Wing Glider เนี่ย stat เราน้อยลงก็จริงแต่ค่า ATK เราสูงขึ้นครับเราเคลียร์มอนไวกว่าเดิมแน่นอนครับผมแต่ว่าเราต้องยืนมอนให้ไหวก่อนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใครที่ใช้นกอยู่ก็อาจจะมีค่าแม่นยำแล้วก็ความหลบหลีกเนี่ยสูงขี่ตัวอื่นๆดูเนี่ยอาจจะมีค่า defense สูงกว่าปกตินะครับเพราะเขาเป็นสายป้องกันหมดเลยส่วน Wing Glider เป็นสายโจมตีนะครับผมเรามาดูการได้ Wing Glider มาดีกว่านะครับว่าเราจะหาได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะวิธีแรกเลยเนี่ยใช้ได้กับทั้งสายฟรีและก็สายเติมเลยตัว Wing Glider เนี่ยเขาจะใช้แต้มสีเขียวนะครับในการแลกเพื่อนๆมาตรงที่คำว่าแลกเหรียญตราตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ล่างสุดครับ ตราเกียรติยศตรงนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Wing Glider เนี่ยเขาจะขึ้นว่าเป็น 4,000 นะ4,000 แต้มในการแลก Wing Glider แล้วก็น้ำมันเครื่องอีกนิดนึงด้วยนะครับแล้วแต้มตรงนี้เนี่ยได้มาจากไหนบ้างนะครับมันจะมีจากกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผมลองเข้าไปดูเลยกิจกรรมรายสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่80แต้มนะครับผมได้มา100แต้มนะส่วนถัดไปเนี่ยก็จะมาจากการ PVP นะครับผมกดเข้ามาที่ PVP เลยนะครับนี่มาดูตรงคำว่ารางวัลนะฮะนี่เห็นไหม มันจะมีรางวัลรายบุคคลนะครับผมได้แต้มตอนประมาณช่วงบ่ายโมงช่วงรีเกมนะครับยิ่งอันดับเพื่อนๆสูงเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าแค่เพื่อนๆติด 1% เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะวันละ28แต้มครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเนาะถ้าอันดับ100ก็30เห็นไหมยิ่งได้อันดับสูงเนี่ยก็จะแต้มเยอะตามไปด้วยนะครับผมอย่างถัดไปเนี่ยก็มาจากการต่อสู้ลานต่อสู้หุบเขาลาวานะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรม 3-3 เนาะนอกจากได้เอสเทอไรแล้วเนี่ยเราก็จะได้แต้มเนี่ยไปแลก Wing Glider ด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีเหรียญจำกัดอยู่นะครับว่าสัปดาห์นึงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเก็บเหรียญได้เท่าไหร่ตรงรางวัลลีกตรงนี้นะครับเห็นไหมถ้าผมอยู่ที่ rank Master นะครับอัตราชนะต่อ1ครั้งเนี่ยผมจะได้105แต้มแต่ว่าต่อสัปดาห์เนี่ยผมได้ไม่เกิน640แต้มครับผมถ้าจบซีซั่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้อีก850แต้มครับที่เราหวังเนี่ยคือต่อสัปดาห์นะครับผม640แต้มนะตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันในการจะแลก Wing Glider นะครับถัดมาจะเป็นการ PVP ของสัตว์เลี้ยงนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะกดมาที่ลานประลอง Emergent ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองกดรางวัลลีกดูนะครับผมเช่นของผมอยู่ที่ Platinum นะครับของ Platinum เนี่ยจะได้ครั้งละ6เหรียญนะเพื่อนๆนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่จำกัดต่อ week นะครับว่าเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าการลง PVP Emergent เนี่ยมันจะ reset ตั๋วทุกๆ4ชั่วโมงครับไม่มีการ reset ให้5ตั๋วทุกบ่ายโมงไม่ใช่นะตรงนี้จะ reset ทุกๆ4ชั่วโมงหมายความว่าทุกๆ4ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆจะได้มา6แต้ม24ชั่วโมงก็ได้มา36แต้มเหมือนกันนะครับตรงนี้นะนี่คือจะเป็นวิธีการได้ Wing Glider มานะครับผมส่วนถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายเติมนิดหน่อยนะฮะสามารถได้เหมือนกันนะครับถือว่าเติมน้อยนะครับผมเติมน้อยนะตอนนี้ยังเป็นหลักพันอยู่นะครับ <laughs> อีกแล้วหลักพันอยู่นะฮะวิธีของผู้เล่นปกตินะครับผมที่เป็นเติมน้อยเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแพ็กเกจเด้งมานะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมเติมแค่แพ็ค Emergent อย่างเดียวนะแพ็ค Emergent อย่างเดียวตอนแรกสุดเลยนะครับผมแรกสุดเลยเนี่ยลีกผมจะอยู่ที่โกนะครับตอนแพ็คเด้งคำว่าโกเนี่ยมันจะให้เราซื้อคล้ายๆว่าเป็นแบบว่าเป็นเหรียญแล้วก็มีหินสีแดงด้วยนะครับที่ใช้อัพดวงดาวด้วยนะตรงนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ300บาทพอสักพักหนึ่งผมกดเป็นแพลตินัมจะได้มาอีกแพ็คหนึ่งก็ประมาณ500บาทถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยแต่ว่าไม่แพงครับไม่แพงถ้าการที่เราจะได้ Wing Glider มาเร็วที่สุดเนี่ยเราเน้นแพ็คที่มันเด้งขึ้นมานะครับผมมันเด้งขึ้นมาทั้ง PVP Emergent แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะการ PVP ตรงนี้อะครับผมตรงนี้อะน่าจะมีด้วยครับผม แต่ว่าตอนนั้นผมมองข้ามไป เพราะว่าผมยังไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น แต่เอาจริงค่อนข้างจำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่ม ATK ด้วยอย่างที่บอกเนาะแพ็คเด้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยอย่าพลาดกันนะครับผมเพราะว่าจะได้อีเหรียญตรากิตยศเนี่ยมันหายากมากๆนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับสายเติมน้อยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการหาวิงไกลเดอร์ คิดว่าน่าจะไม่ยากเกินความสามารถเพื่อนๆกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ยังไงก็ฝากสตรีมนายไข่นุ้ยด้วยนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงนะ ไว้เจอกันถึงตอนเย็นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ